สวัสดีค่ะ งูกระปะเองนะคะ และวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Minecraft นะคะสำหรับ ในเซิร์ฟเวอร์ของงานกาชาดนั่นเอง พอดีว่าเนี่ย เราไปเจอ มันเป็นโฆษณาโปรโมทนะคะ ว่าแบบ งานกาชาดเนี่ย มีแบบเปิดให้มาเดินดูใน Minecraft ด้วยนะคะ ก็เลยจะมาลองดูด้วยกันนะคะ แล้วก็ โอเค เริ่มแรกเลยพอเราเข้าเซิร์ฟมาเนี่ย ลืมบอก เซิร์ฟนี้ IP คือ minecraft.งานกาชาด.com นะคะ เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ให้ด้วย นะโอเค พอเราเริ่มเข้าเซิร์ฟมาเนี่ย เราจะมาเกิดที่ตรง สถานีสีลมตรงนี้นะคะ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นสวนลุมพินี แล้วสีลมหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะสีลมแหละ จำไม่ค่อยได้แล้ว ก็จะมีให้เข้าไปเดินดูนะคะ ก็จะมีคนอื่นอยู่ในเซิร์ฟเหมือนกัน ว่าแต่เข้าทางไหนเนี่ย ไม่ได้เข้า ไม่ได้มาสวนลุมนานแล้วลืม นี่เป็นทางเข้า เขาสร้างเหมือนเป็นสวนลุมพินีจริงๆเลย ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ร้านจำหน่ายทองพุของโรงพยาบาลจุฬา นี่นะคะ แล้วอันนี้เล่นหน้าจอเล็กนะคะ ก็เลย ตัวอักษรจะเป็นแบบนั้นหน่อย คลิกอะไรได้ไหม คลิกไม่ได้ฮะ จำหน่ายยังไงต้องคุยกับคนนี้เหรอ อ๋อ พอคุยแล้วก็จะมีคลิกมี แล้วไปที่เว็บไซต์นั่นเอง เอ๊ะ ลองเข้าเว็บไซต์ไปจะขึ้นเว็บอะไรนะ พอเข้าเว็บไซต์จากตัวเกมเนี่ย มันจะมาโผล่ที่เว็บไซต์งานกาชาด .com นะคะ มีให้สมัครสมาชิก น่าจะต้องสมัครสมาชิกก่อนถึงจะ เข้าไปดูอะไรได้นะคะ งั้นเดี๋ยวขอสมัครสมาชิกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรกัน เนี่ยค่ะ หลังจากที่ เราล็อกอินอะไรเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะไปโผล่ตรงลิงก์จากที่เรากดจากในเกมเมื่อกี้นะคะ จะมีบอกว่ามี สินค้าอะไรจำหน่ายบ้างนะคะ แบบนี้กระเป๋าผ้า มีขนม ไม่สามารถชำระด้วยบัตรเครดิตได้ มีแบบโหวตขวัญใจกาชาดได้ มีชมสินค้านะคะ เดี๋ยวพอลองเข้าไปชมสินค้าปุ๊บ อ๋อ มันก็จะขึ้นสินค้าตามนี้เลย เป็นสินค้าที่ซื้อได้จริงเลยนะคะ ลองเดินดูไปเรื่อยๆแล้วกัน กดกลับไปมีอะไรไหม ตรงนี้กดได้ไหมเอ่ย กดแล้วจะขึ้นอะไร เอากลับไปชมสินค้าเหมือนเดิม โอเค นี่งั้นเราไปดูที่อื่นกันเลยดีกว่านะคะ โอเค เอ๊ะ เรามาดูที่อื่นกันสิ มีหน่วยงานของโรงพยาบาลจุฬา อ๋อ มีห้องนู่นนี่นั่น ตกแต่งเฉยๆ อันนี้น่าจะเป็นตัวอะไรบริจาคโลหิตหรือเปล่า เอ๊ะ บริจาคโลหิตไม่ได้ตั้งข้างหน้าเนาะ Yes โอเค อันนี้หน่วยงานจุฬาจะมาโผล่ที่หน้าสภากาชาดไทยนะคะ มีหน่วยงานต่างๆ มีรายชื่อหน่วยงานอะไรบ้างนั่นเอง ไปดูที่อื่น ตรงนี้คือแบบแค่เพิ่งเข้ามาจากประตูใหญ่ <laughs> จับเลขประตูไม่ได้ เนี่ย คนไทยเข้ามาดูกันเพียบเลย ซ้าย ขวา หรือกลาง ทางนี้แล้วกัน จำไม่ได้แล้วว่า ต้องไปทางไหนถึงจะเจอพวกแบบร้านค้าอะไรเยอะๆ หรือว่าแบบเขาจะแตกต่างกันยังไงบ้าง ก็คือเดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวพาทัวร์รอบๆนะคะ ว่าแบบมันมีอะไรบ้าง อะไรน่าสนใจ เว็บไซต์ไหนน่าสนใจก็จะเข้าไปดู มูลนิธิอาสาพึ่งพายามยาก อันนี้น่าจะขายแบบเสื้อผ้าเหรอ เหมือนมูลนิธิเงินก็เข้าสนับสนุนช่วยเหลือมูลนิธิอะไรอย่างนี้ ตรงนี้มีร้านอะไร ร้านสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขายอะไรเนี่ย คลิกมี yes open ไหนดูหน่อย มี เอ๊ะ อันนี้มีปุ่มใหม่ด้วย สินค้าจากฟาร์มตัวอย่างเหรอ อ๋อ มีเป็นเว็บไซต์ เราเข้าไปกดดูไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเจอ ลิขสิทธิ์เอาคลิปอื่นมาใส่ หรือเปล่า มีขาย อะไรนี่ เว็บไม่โหลด เว็บไม่โหลด อ้าว กาชาดเว็บไม่โหลด อ้าว ไม่เป็นไร <laughs> งานจริงต้องมีไฟห้อยที่ต้นไม้ ร้านองค์อุปนายิกา นี่อย่างอันนี้ ถ้าเกิดว่าเดาถูกนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบ มีโชว์เป็นอาหารเนี้ย น่าจะเป็นร้านขายอาหาร แต่ถ้าโชว์เป็นแบบเสื้อเป็นหมวกอะไรอย่างงี้ก็ขายพวก เสื้อผ้า ถ้าโชว์อย่างอื่นก็น่าจะเป็นขายของจิปาถะนะคะ เดี๋ยวลองเช็คดู นี่ ไหนขายใช่ไหมอาหารหรือเปล่า จากภูมิปัญญาแผ่นดินสู่การทำกินที่พอเพียงชมสินค้า เข้าไม่ได้หลายอันแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้น หรือว่าเปิดเว็บไซต์ออน เอ๊ะ สงสัยเปิดเว็บไซต์เยอะไป ปิดอันเก่าก่อน แต่ว่าน่าจะเปิดหลายๆอันพร้อมกันไม่ได้ เนี่ย มันพยายามจะโหลดแต่มันโหลดไม่ได้ เอาไม่ใช่ละ ชมสินค้า หมุนติ้วๆเลยแฮะ อ๋อนี่ไง แปลว่าถ้าเกิดว่า ใน Minecraft เนี่ย มันมี ดิสเพลย์เป็นพวกอาหารเนี่ย แปลว่าร้านนั้นจะขายอาหารเป็นส่วนใหญ่นะคะ น่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดมันมีจัดแสดงเป็นพวกเสื้อย้อม เนี้ยก็น่าจะขายพวกเสื้อ เป็นส่วนใหญ่ ก็เป็นการแสดงให้ได้เห็นนะคะว่า แต่ละร้านจะเน้นขายอะไรบ้าง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เสื้อธรรมศาสตร์และการพักผ่อน วัด อันนี้ถ้าจำไม่ผิดคือเป็นที่เจาะเลือดที่ปกติเขาจะตั้งกัน ร้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีให้ชมนิทรรศการกับเล่นเกมด้วย เล่นเกมคืออะไร ไหนดูสิ เกม DDPM Memory เล่นเกมแล้วได้อะไรอะ ผู้ร่วมเล่นเกมจะต้องลงทะเบียนโดยกรอกชื่อนามสกุลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อโปรไฟล์ให้ครบถ้วน ระบบจะบันทึกคะแนนผู้เล่น เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการจัดงาน จะประกาศรายชื่อผู้ร่วมเล่นเกมที่มีคะแนนสูงสุด 50 อันดับแรก คะแนนเท่ากันตัดสินจากวันเวลาที่ร่วมเล่นเกม ให้ผู้ที่ร่วมเล่นจำนวนครั้งน้อยที่สุดรับรางวัล ผู้ร่วมเล่น 50 อันดับแรกจะได้รับสมุดโน้ตคนละเล่ม จะส่งให้ตามไปรษณีย์ ไม่สามารถแลกเป็นอย่างอื่นได้ โอเค ไหนมาเริ่มเล่นเลย มันเล่นเกม เกมมันคือเกมอะไรก่อน อ๋อ โอ้โห ยากเกินไปแล้ว มีคนไปได้ตั้ง 967 คะแนนนะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่า โอ้ออโต้อย่าบอกนะว่างานกาชาดขายรถอะ จริงจังปะงานกาชาดขายรถเหรอไหนดูหน่อย บริษัทอัลบาทรอสออโต้จำกัดมาสด้าโอ้โหชมสินค้า แม่เจ้า <laughs> กาชาดงานกาชาดขายรถ สุดยอด ขายมารถมาสด้าด้วย สวนดุสิตโฮมเบเกอรี่ปตท นี่อะไรเนี่ย ห้องน้ำ <laughs> มีห้องน้ำด้วย <laughs> ไปรษณีย์ไทย นี่ไปรษณีย์ไทย นั่นคือสุดแล้วอันนี้ ขอบแล้ว น่าจะมีแบบ อะไรที่แบบเพิ่ม อะไรนะเพิ่มความเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว บึดจำบึดบึดจำบึด เดินลัดสนามมันก็ไม่มีใครว่า <laughs> ไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์ นั้นเป็นไม่มีอะไร แล้วเขาบอกมีบ้านผีสิงด้วยอ่ะอยากไปหาไม่เจอ นี่อะไรเอ่ย วันนี้ที่อินเตอร์ลิงก์ให้ใจ Food Festival Food Festival มีอะไรเอ่ยไหนดูสิเอ้ยกดผิดอีกแล้ว ไหนชอบสินค้า warpfood.co ร้านเด็ดแนะนำจากกาชาดโอ้โห พี่เล่นงี้เลยเหรอ <laughs> จะมาส่งยังไงเนี่ย น่าจะเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปยกเว้นไอ้บะหมี่ฮกเกี้ยน <laughs> ก็แปลกดี แล้วก็กองทัพอากาศ กองทัพอากาศทำไมตึกเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้โห พี่มีเครื่องบินด้วย <laughs> พี่เล่นเอาเครื่องบิน นี่อะไรเอ่ย อ๋อ พวกกองทัพ ถ้าเกิดว่าเป็นงานกาชาดของจริงที่ไปที่สวนลุมนะคะ ถ้าจะไม่ผิดคือ พวกกองทัพเนี่ย เขาจะมีให้ยิงปืนใช่ไหม แล้วปุ่มพวกนั้นน่าจะเป็นจำลองยิงปืน ไหนดูซิ กองทัพอากาศขายอะไร มีแต่ชมนิทรรศการไม่ขายของ โอเค สมาคมแม่บ้านวิชาการ อันนี้กองทัพบก กองทัพบกขายดาบเหรอพี่ กองทัพบกขายดาบเหรอ ไหนคลิกมี yes กองทัพบกขายผ้ากันเปื้อน อ๋อ ก็น่าจะเป็นของที่เขาทำกันเนาะ นี่มีผ้าเช็ดมือนะคะ มีกุญแจนู่นนี่นั่น ผ้านั่งสมาธิ อันนี้คือยัง นี่คือยัง ไหนไปดูกันนะคะ เข้าทางไหนเดี๋ยว เข้าทางนู้น อ้าว อะไร เราไม่มีเจ้าหน้าที่ เราเดินลัดสนามได้ <laughs> เข้าทางไหนเนี่ย หรือว่าเข้าไม่ได้ ไม่น่าจะเข้าได้ฮะ นี้ อ้าว เรากลับมาจุดเริ่มต้นแล้ว เขาบอกมีบ้านผีสิงยังหาไม่เจอเลย <laughs> ใช่เนี่ย ช่วงบ้านจุฬากลับมาที่เดิม ทางซ้ายยังไม่ได้ไป M เอ๊ะ MC Minecraft อันนี้ตึกอะไรเอ่ย ไหนดูสิ คลิก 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 คลิกอะไรไม่ได้ด้วย ผู้สนับสนุนหลัก งานกาชาด Minecraft <laughs> ใส่จะเป็นยังไง ตรงนี้มีอะไรเอ่ย Workpoint อ๋อ น้องอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ น้องที่รดน้ำต้นไม้ โอ้ ตรงนั้นน่าจะมีชิงช้าสวรรค์ น่าจะมีที่เขาบอกว่ามีอะไรนะ บ้านผีสิงนะคะ เห็นเขียนไว้อยู่ เราไม่รู้ว่ามีจริงเปล่า หรือว่าแบบมันมีอะไรบ้างนะคะ ที่ร้านกองทัพเรือตรงนี้ ชิงช้าสวรรค์ นี่ไงมีบ้านผีสิง มีชิงช้า ม้าหมุน เอ๋ น้อง อันนี้ตั้งใจให้น่ารักหรือน่ากลัวเอ่ย <laughs> ม้าหมุนที่ขึ้นไม่ได้ โชว์เฉยๆ เฮ้ ม้าหมุนนี่กลับกลับพี่กลับกลับ <laughs> ไหนบ้านผีสิง สวัสดี เราจะเข้าบ้านผีสิงกันนะฮะ ของจริงไม่กล้าเข้าในเกม เข้าได้ไหมเอ่ย มีให้เข้าไหม โอ้ โอ้ มืด โอ้ โอ้ก่อน ไปทางไหนต่อ อ้าว กลับ ทำไมมันมืดจัง เดินไม่ได้ไปเนี่ย เอาให้เดินหรือเปล่า ไปทางไหน ทางไหน ทางไหน ไปทางไหน โอ้ อ้าว อ้าว ไม่ให้เข้า <laughs> มีแค่นี้ <laughs> นะฮะ โอ้ นึกว่าจะมีเยอะ วันนี้ที่ใส่ใจไทยอยู่ตรงนี้ <coughs> ฝั่งนี้มีอะไร มอไซค์ไต่ถัง วิน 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 มอไซค์ไต่ถัง มอไซค์ไต่ถัง วิน <laughs> โอ้ย ทำไมเจ็บ ไหน <coughs> ดูแล้วก็ น่าจะหมดแล้วนะ งานกาชาดใน Minecraft น่าจะมีแค่นี้แหละ นะ ขึ้นได้ป่ะ ขึ้นไม่ได้ด้วย โชว์เฉยๆ โอ้ เอาละค่ะ และนี่นะคะก็คือการเดินทัวร์งานกาชาด เอ๊ะ ทำไมเขามีเรือ เขามีเรือได้ไง เขาแจกเรือเหรอ ไม่ได้แจกนี่ มีเรือได้ไงอะนาย เอาละค่ะ อย่างไรก็ตาม อันนี้ก็คือเป็นการเดินทัวร์งานกาชาดออนไลน์ใน Minecraft นั่นเองนะคะ ก็ ส่วนใหญ่มันก็เป็นร้านค้าคล้ายๆกับ ร้านที่แบบมีในงานกาชาดปกตินะคะ แล้วก็มันจะมีลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์กาชาด .com แต่ว่า บางลิงก์ก็เข้าไปแล้วไม่มีอะไรขาย เป็นลิงก์เฉยๆนะคะ ซึ่ง ใน Minecraft เนี่ยมันก็ดีนะคะ ตรงที่ว่า มันจะมีร้านบางหลายร้านเลยนะคะ ที่แบบ เขาจะโชว์ไอเทมอะไรเอาไว้นะคะ แบบสมมติเป็นร้านไส้กรอกร้านอาหารเนี่ย เขาก็จะโชว์พวกเนื้อหมู เนื้อหมูเนื้อสัตว์ พวกสเต็กอะไรอย่างงี้นะคะ ว่าแบบ เนี่ยร้านเนี้ยขายอาหารนะ หรือว่าพวกร้านขายเสื้อผ้าเขาก็จะมีเสื้อโชว์ไว้ ถ้าขายจิปาถะก็ เอาของอย่างอื่นมาใส่อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ งานจัดถึงวันที่ 29 นะคะ ก็ใครสนใจก็เข้ามาดูกันได้ค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ สวัสดี ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย